สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยชัยพาโชคนะครับ เอฟ ซี เมื่อกี้ลุงหว่างบอกว่าเจองูนะครับที่บ้านไร่ภูหลวง งูอะไรเห็นตัวใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ย
น่าน่าน่า
โอ้ย
ไม่รู้
ปาดงูอะไร เอฟ ซี
ไม่รู้งูอะไร
นู่นน่ะ
ไหนแล้ว
โอ้โหนู่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยโอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
ไงอ่ะ
ไหนไหนขยายดู
นู่นน่ะโอ้โห ตัวใหญ่นะ เอฟ ซี นู่นน่ะ
เออนั่นไงมันเอาอยู่
นี่ โอ้โหเหรอที่ว่าหมาเห่าเมื่อกี้เนี่ยนะ
ครับครับ
โอ้โหตัวใหญ่มากงูอะไร เอฟ ซี เอ้ย นู่นน่ะ
มันค่อยๆ
เห็นไหมครับเนี่ยเป็นป้องป้องขาวดำอ่ะ
เคยลอยไปแล้ว
โอ้โห
มีมีพิษเยอะนะ
เหรอ
ใช่
มันช้ามากเลยนะ
งูสิงเสื้อ
ฮะ
เฮ้ยงูอะไรนะ
นู่นน่ะ
งูเห่าดง
งูเห่าดงเหรอ
อืม
อือ
ของผมไม่เห็น
ลุงหว่างบอกว่ามีงูผมก็เลยมองมาอุ้ย
เฮ้ย
มองมองเห็นโอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
ไหนดู
เห็นไหมครับนี่นี่ นี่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  โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลยพ่อนี่
โอ้ ปล่อยปล่อยไม่ได้แล้วล่ะ
มาดูสิตัวใหญ่ใหญ่นู่นน่ะ
น้องต้องอย่ามา
เอาจับออกไปให้เขาได้ดีกว่า
เฮ้ยจับไม่ได้ ไม่กล้าจับหรอกเนี่ย
นี่ ตัวเบ้อเริ่มเลยนะ
โอ้
งูอะไรอ่ะ
งูอันนั้น
งูสิงงูสิงดง
สิงดงเหรอ
นี่
โอ้โห
ไม่ใช่งูทนทานนะ
ใช่
ฮะ
ฮะ
ถ้างูทนทานมันจะสีเหลืองด้วย
นี่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ ปลาตัวประมาณสามนิ้วเลยนะสองนิ้วสามนิ้วอ่ะ
เออเห็น
งูสามเหลี่ยมนั่นแหละ
เออเออเอองูสามเหลี่ยมใช่เหมือนงูสามเหลี่ยม
ทำไมมันอ้วนเถอะ
ฮะ
ทำไมมันอ้วนเถอะล่ะ
อ้วนแล้วมากินอิ่ม
มันกินอิ่มนะตัวใหญ่อ่ะ โอ้โหตัวเบ้อเริ่มเลย เนี่ยครับ เอฟ ซี เอ้ยดูสิ
เออเออออกมา
เออมันกระโดดใส่เด้อ
ไม่เหลือนะเนี่ยตัวนี้แบบมันเห่าเมื่อกี้เนี่ย
เออตัวนี้มัน
มันเห่าเพราะมันเห็นไง
เดี๋ยวดูหัวมันมาดูไหนหัวมัน
มันก็เลยเตือน
หัวมันเข้าไป
หัวมันอยู่ในตรงพุ่มไม้นี่ป่ะ
โอ้ยาวเถอะเนาะ
ยาวไหน
หรอ
เป็นเม็ดสองเม็ดไปแล้วเนาะ
โอ้โห
เอาไหม
นั่นน่ะมันเลื้อยแล้วเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวเราไปไม่ทัน
มันจะสุดแล้วนะเนี่ยแปลว่าหัวมันอยู่ทางนี้แหละ
เราหลบเราต้องออกไปหลบโน่น
ตรงแถวพุ่มพุ่มต้นไม้เนี่ย
ระวังมันกระโดดออกมาเลย
ห่วย วิ่งกันแล้ว
ออกมาออกมา
แล้วเขาจะปล่อยมันเองเออ
แล้วยังจะหาเชือกมาคล้องไปก่อน
เออ น่าน่ะมันเห็น
เออ ถึงว่าเราไม่รู้ว่ามันเห่าอะไรเนาะ
เออ
ที่แท้มัน
ก็มันเห่ามันกลัวเลยเนาะ
เออทำไมมันมองเห็นว่าเป็นงูเนาะ
มันได้กลิ่นของมันนะ
มันเห่าแล้วมันกลัวไง
อ๋อ
มันก็กระโดดไปกระโดดมา
ดีนะเอเลี่ยนไม่อยู่เนี่ย
พูดหัวมันไปผูก
เออ
ไปไปทางใครทางมันเออ
ต่างคนต่างไปต่างคนต่างอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออต่างคนต่างอยู่
ตัวใหญ่ใหญ่ตัวเบลบเลย
ไปทางใครทางมัน
แล้วเราเห็นแค่หน้าบาน
ได้โชคแล้วทั้งสามคนแล้วลุงวางก็ได้โชคก่อน
อืม สาธุ ลุงหว่างได้โชคก้อนใหญ่แล้วล่ะ
ก็ถอยไปทางพ่อนู่นละเนาะ
อืม
มันจะออกไปนู่นละ
อืม ลุงหว่างได้โชคตัวก้อนใหญ่แล้วต่อไปก็เป็นพ่อนิ่มบ้านี่
ครับ
อืมพี่ชัยแล้วก่อน
นะครับ โอ้ยยางของพ่อนู่นแหละผมมายางครับอีกนาน
พี่ชัยแล้วก็
เรา
ตาม
อืม
ตามคุณ
เออเราสามคน
โอ้โห
มาเจอ
ตามคิว
เห็นแต่ลุงหว่างส่องลุงหว่างว่าหมาเห่านึกว่าเห่าอะไรไปลุงหว่างเอาไฟส่องมาดูโอ้โหตัวเบลเริ่มเลย
ใช่
นะครับ
ว่ามันเห่าแล้วมันเรา
ใช่มันจะวนอยู่ทางนี้แหละเนี่ย
อืม
มันจะหยบตัวอยู่แถวนี้โอ้ยเราหลบมาก่อนหรอกครับตัวใหญ่ๆกลัว ไม่ค่อยถูกกับงู <laughs> นะใช่งูตัวใหญ่นะครับไม่รู้เป็นงูอะไรคล้ายๆงูสามเหลี่ยมตัวใหญ่มาก
เออจะถูก
ไปไหนแล้ว
นะงูสามเหลี่ยมงูสิงดง
เข้า
ผมว่ามันขดอยู่แถวนั้นแหละพ่อแถวท่อสีฟ้าพ่อแหละ ตรงนั้นมันเป็นพุ่มไม้อยู่อะตรงท่อตรงอะไรเงี้ย นะครับ
นะ
เดี๋ยวเด้อ
ขอแป๊บนึง
เขียนให้เรียบกัน ไอ
มาส่งลุงวางถึงบ้านโอ้
โอ้
สว่างโล่เลยทีเนี้ย
โอ้ แจ๋ว <laughs> ไอ้นี่เอาหลอดนี่มันเบิ่ติดบ่หลอดตุ้งกายนี่
ครับมันมันมันนั้นมันมันขาดแต่หันยังไม่ได้ซื้อมาต่อ
โอ้หลอดนั่นบ่
มันเสียบครับต้องใช้เสียบครับผม
อ๋อปลั๊กเสียบอะนะ อืม
ถึงบ้านลุงวางแล้วนะคะ
ตั้งเลย ขายสูงอยู่แล้ว
ก็เดี๋ยวเก็บข้าวเก็บของลงให้ลุงวางกับน้องตอง
ของใหม่ ดึงลงมาดึงขึ้นจับเออดึงขึ้นสูงอันนี้
รู้สึกว่าน้ำไม่ท่วมนะคะ ตรงนี้นะคะ
ใช่บ้านหลังนี้ไม่ท่วม
ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ พื้นยังแห้งอยู่เลยนะคะ แถวแถวนี้นะคะ แถวนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ แปลกมากเลยทั้งๆที่เป็นที่ลุ่มเนาะ
ใช่
ครับ
ที่ลุ่มที่ต่ำแต่น้ำไม่ท่วม
ไม่ท่วมสักปีครับ
โอ้สุดยอดเลย มันไหลลงด้านหลังหมดแล้วค่ะลุงหว่าง
ครับผม
อืมดีมากเลยนะคะ นี่ขนาดเป็นที่ต่ำมากเลยนะคะ ต่ำกว่าถนนหลายเมตรเลย แต่ว่าน้ำไม่ท่วมไม่ขังนะคะ เอฟ ซี
ครับ
สุดยอด
อ่า
ค่ะ
สุดยอดครับสุดยอด
ค่ะ
อ่ะ
แม่นอนแล้วบ่หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
บอจะเอา
จ้า
ปูปูไปถังไปแช่น้ำก่อนปูแช่
กินแล้วบ่แกงเห็ดน่ะ กินแล้วบ่แกงเห็ด
กินแล้ว
ปูปูปูที่ตายดิ
<laughs> กินเบิดบ่ล่ะ
ใส่ถังปิดไว้ดีมันมันคล้องเจ้าเลย
โอ้สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุน้ำแม่น้ำจ้า
ไหนเนาะเกือบไปเลย
จ้า เห็ดมีแต่ดอกงามๆเนาะแม่ อ่อนซ่อนแห้ง
เกือบค่อยไปทางโรงพยาบาล เดี๋ยวขอโทษเกือบก่อนนะ
ไอ้ น้องตอง น้องตองรับรับจากลุงชัยเข้าไปไว้ในบ้านตรงไหนรู้ไว้ตรงไหน
อย่าลืมแช่ตู้เย็นไว้นะลูก
ผมจะได้มาส่งต่อนี่เอาข้าวตู้เย็นเลย
แช่ตู้เย็นไว้
ข้าวตู้เย็นก่อนปูกับหอย
<laughs>
โอ้โห ได้นี่ของใคร
ของของเออ
ของเราปะ เก็บผลไม้น้องตอง
อ่ะทั้งหมดเลยผลไม้อะ
ใช่ทั้งน้องตองหมดเลยเนี่ย
ทั้งหมดเลย
ผลไม้เยอะมากยายเนี่ยน้องตองซื้อมา
<laughs>
ผลไม้สตรอเบอรี่ก็มี
ยาย
เชอร์รี่ก็มี
ยายกินนะยายกินเยอะๆนะ
ใช่
กินได้นะเอาซื้อมา
เพราะว่า
จ้า
เป็นผลไม้อย่างดีเลยที่น้องตองเลือกลุงหว่างเลือก
มันถือมาเวนจะถือ
เจ้ารับต่อไปไว้ก็ได้ จะมาถอดรองเท้าดู
เออ
ล้างเจ้าบาดเดียว โอ้ยเนาะ เอาไปล้าง
อยากให้น้องตองไปล้างเข้าตู้
น้องตองล้างน้องของตาล้างดีๆนะ โอ้ยเนาะ
ซื้อมา
เดี๋ยวถุงวะ เออ
แตงโม
นี่ก็ผลไม้มังคุดเงาะ
มา
สตรอเบอรี่เชอร์รี
วันนี้ไป ไปกิน่ไอศครีมมานะคะแล้วก็ไอนะคะ
แอปเปิ้ล แก้วมังกร
พอดีอาการไอมันก็หายไปแล้วแหละ
อุ้ยน้องตองทั้งนั้นเลยครับ
วันสองวันแต่พอมากินไอศครีม
เออ น้องตองเลือกมาแล้วก็
อาการไอมันก็เลยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
คือน้องตองอยากทานผลไม้ก็เลยพาไปเลือก เออ
พอจะมันทานแล้วมัน
เดี๋ยวไปที่เราที่ผมใส่เดี๋ยวผมใส่กัน เราจะจับตรงไหนจับทีละสองบอกอ่ะ เดี๋ยวบ้างไม่ก่อนมันสีเฮียเออ
ค่ะ
ด้านนู้นเอานู้นได้
ได้อยู่บ่
แม่กินข้าวแรงแล้วบ่
กินอะไร
โอ้จ้ะ ยังตะนอนตะบัดนี่
น่าบ่ทันได้กินบ่ลูก
หนูกินมาแล้วลุงหว่างก็กินมาแล้วจ้ะ น้องตองก็กินมาแล้ว
นุ่มของไข่นอนี่นอ
<laughs>
เออเข้าตู้เย็นก่อนเลยสตรอเบอรี่เมื่อกี้มันเอาไปล้างก่อนนะลูกสตรอเบอรี่นะ
พอพอดีแหละ
ใช่เอาไปล้างก่อน
พอดีอะกินนมหมดนั่นน่ะตัวตัวสูงเป็นสาวพอดี
เดี๋ยวจะเอาอีกใบหนึ่งให้ค่อย ไปบริษัทให้ชมพู
มา
เดี๋ยวค่อยๆขน มันมีตะกร้ามันมีถุงไม่ต้องค่อยๆขน หลายอย่าง
อืม
อันนี้ โจ๊กชีสเข้าตู้เย็นเรื่องของน้องตองต้องเขามันจะละลาย กับไอ้ไอ้นี่ก็เข้าตู้เย็นอันนี้ผงกะหรี่ไม่ต้องเข้า
<laughs> ปูปูเจ้าอะนะ
ไล่ดีๆเด้อ
ต้องพัดกินมื้ออื่นเลยเด้ปูเจ้า
ปู ปูเจ้าเก็บไว้ดีๆเด้อมันใส่น่ะมันไตลงคว้างเด้
<laughs>
เจ้าที่ไม่ได้กินเด้
ลืมซื้อไอ้ผักขึ้นฉ่าย
อ๋อบ่เป็นหยัง
เพิ่นใส่ผัดปู
อันนี้ก็รองเท้า ใส่นอเจ้าของรองเท้านอ
รองเท้าใครนอ
รองเท้าใครนอนี่นอสีนี่นอ
ขันบ่เป็น แม่ก็
แม่ก็
มีมีพันมาเบงอีกก็จะหัก
แม่ก็เฮ็ดขันบักเบนเบิดมือติแม่
โอ้
จะหักแล้วนะ
เก่ง
จะหักกันยาก
จ้า
บนมือจะกลับไปวัดมากะนั้นแหละนี้พันมาเบงละ
ยุ่ง อ๋อ เฮ็ดไปวัดซื่อๆบ่จ้าแม่
ไป ไปจัง
อัน ขันบักเบงนี่แม่เฮ็ดไปวัดซื่อๆบ่
เอาเอาขึ้นไปอันห้าพรรษานะเฮ้ย้
โอ
ห้าพรรษา
จ้า
ไป
จ้า
นี่วันหลายหลายคนสามสิบสามคนนี้มาแล้ว
ขากล้องด้วยนี่
โอ
วันมาเบ
้
ค่อยๆเก็บถือบ้างไว้
งสามสิบหกคูไร
จ้าแม่
สามสิบหกคูห้าพรรษานะ
จ้าโอ้ จ้า
มันไปอันนั้นนี่ละ มันไปวัด
เบิ่งดูหมวกมันอยู่ใส่ค่อย
จังหวะ
แต่ค่อยเก็บสิหมดแล้วค่อยยังบ่ทันเห็นหมวกเจ้าอยู่เด้
<laughs>
เพิ่นเอาไปใส่น้อหมวกเนาะ
มันในกระเป๋าเสื้อผ้าเพิ่นบ่
จัก หมวกลุงวางท่านได้เห็นอยู่เด้
มันมันตกใจผีหลอกมันขึ้นเราลืมหมวกติ
ค่อยว่า แม่งทำแม่งอยู่เด้ เอาไปเรื่องไปใส่บ่
ไป ที่หลอกเลย
พากันพากันไปเบิ่งหนังถูกผีหลอก มันมันเพิ่นตกใจบ่
ที่แม่น จักว่าแต่น้องตอมบอกว่าเห็นลุงวางอ่ะใส่ไปอยู่นะ
ไปเบิ่งน่ะ
รองเท้าเจ้าของ
จ้า พาไปเบิ่งหนัง
อ่า
อยู่โรงหนังเพิ่นถูกผีหลอก
เออ
ผีเป็นโตเป็นๆเลย
ลงนะ
<laughs> เพิ่นจนลืมหมวก
หมวกนี่บ่แม่น
เออ
บ่มีหรอกอีหลีลุงวาง คักปันหยัง
เอ้ยเพิ่นเพิ่นตกใจผีหลอกว่ะ
จะมาเบิ่งแหม่นบ่มีดินี่ แม่นคนว่าเจ้า
หมวกแก๊ปบ่หมวก
เออ
เดี๋ยวผม
แก๊ปบ่
หมวกแก๊ปสีแดงเพิ่นนั่นน่ะ
เลย
สีแดงบ่
ครับสีแดง
แม่น
โอ้เจ้านี่เนาะ
บ่มีดินี่
ย่านผีหลอกแห้งหลาย
เพราะว่าเจ้าบ่ได้ เจ้าถือลงไปอีหลีบ่ลงหนังแหม
จ้าคอยก็นั่นแหละคอยก็งงตอนนั้นแหละ
บ่เป็นหยังหรอกเดี๋ยวจังไปถามเพิ่นเบิ่งก็ได้
ฮะ
ถามที่โรงหนังเบิ่งเพิ่นว่าถือไปที่บ่
โอ้ ยบ่ละแล้วมันบ่เห็นกันมันต้องถามเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปถามไปถามคุณผีดูว่าคุณผีไปไหม
เออ เพราะว่า
อืม
ถ้าเขาเก็บไว้ให้เราอะนะ
อืม
แต่เขาว่ามันบ่มีแล้วนี่ ไอ้กางเกงรองเท้า
นี่
อยู่โรงแรมเจ้าก็เบิ่งเบิดละติ
ผ้านวม
คนเบิ่งหมดล่ะ
บ่มีบ่มี
อืม
ลืมโรงแรมบ่น้อบัดนี้
ยืม แต่โรงแรมเจ้าดูดีเลยบ่
ครับมันก็
ในชั้นที่เจ้าวางครั้งแรกน่ะ
เออมันก็เบิ่งแล้วเด้
บ่มีบ่
บ่
อยู่ในโรงหนัง
เออเพิ่นย้านผีหลอกแฮง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปไอ้วันอาทิตย์เดี๋ยวค่อยมาต่อปั๊มน้ำไอ้เครื่องซักผ้าให้แล้วค่อยไป
เออไม่ ไม่เป็นไร
นั่น
อืม
ท้องฟ้าจำลองแล้วค่อยไปถามเขาเพราะไปท้องฟ้าจำลองมันอยู่ใกล้ๆกับห้างนั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปถามเขาอีกทีหนึ่ง
เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก ไม่ถาม
เย็น
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะช่องภูผาชัยชัยประโชคนะคะเอฟซีกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปค่ะ
สตรอเบอรี่กับเชอรี่ของน้องตองกับนมมาลูก ต้องเข้าตู้เย็นให้หมดเลยของของน้องตองทุกอย่างเลย
ก็ได้มาส่งลุงหว่างกับน้องตองถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็
น้องตองเคลียร์ผลไม้กับไอ้ของกินอ่ะ
ขนข้าวขนของนะคะลงให้
ที่มันจะเข้าตู้เย็นลูกต้องเก็บเข้าตู้เย็นก่อนเลยมันจะเสีย
หมดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขอตัวลากลับบ้านแล้วนะคะน้องมนต์กับแอดชัยนะคะ
มันจะหมดอายุไอ้มันจะนั่นก่อน อย่างลุงหวางก็ต้อง
ก็จะไปถึงบ้าน
บอบอบอ
ประมาณดึกๆนะคะ
จะได้นั่นอีกอยู่
ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะกับคุณเอฟซีที่เมตตาเข้ามารับชมค่ะ
บอเอาไว้ซื้อขนมให้น้องตองอะละ บ่ต้องบ่ต้องลุงหวาง
ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ
บ่ต้องบ่ต้อง บ่ต้องหรอก